สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวฟ้าวันใหม่สุดสัปดาห์นะครับกลับมาพบกับท่านผู้ชมวันนี้วันจันทร์ที่
ครับ
แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สันติสุข มะโรงศรีครับ
ครับปิยเกียรติบุญเรืองนะฮะ วันนี้วันอาทิตย์นะฮะ
เอาวันอาทิตย์นะฮะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันจันทร์
ใช่แล้ว
วันทำงานอีกแล้ว
ครับ
ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะยังรู้สึกว่าเอ้ยแป๊บเดียวเอง
อ่า
ช่วงวันหยุดได้พักผ่อนแป๊บเดียวนะครับ
ครับ
และช่วงเวลาที่ผ่านมาในความรู้สึกของพี่น้องคนไทยเราจำนวนหนึ่งยิ่งรู้สึกว่าคนมันผ่านไปช้าเหลือเกินเพราะอะไร
ทำไมฮะ
เพราะว่าจมน้ำหลายพื้นที่จมน้ำครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสุโขทัยเชียงรายหลายพื้นที่นะครับ
อา ครับ อา ครับ
ฝนตกหนัก
ใช่ แล้วตอนแรกนี่ก็นึกว่า เอ๊ะ จะเป็นน้ำหลากมาเฉยๆ มาแล้วก็ไป เอ๊ะทำไมมันมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆในหลายพื้นที่
ฮะ
อย่างเชียงรายเนี่ยปัญหาหนักเลยนะฮะโอ้โฮ
อืม ครับ
เห็นภาพแล้วก็ท่วมถึงขนาดรถยนต์เนี่ย
นะฮะ
ไหลไปก็มีนะฮะ
อ่าแล้วก็มีปรากฏการณ์อีกปรากฏการณ์หนึ่งเรื่องน้ำเนี่ย
อา ครับครับ
น้ำจากแม่น้ำโขง
ครับ
ปกติในสมัยก่อนมันก็จะมาตามธรรมชาติถูกไหมครับ
อืม ใช่ครับ
ไหลมาจากโน่นแหละครับจีนไหลลงมาผ่านหลายประเทศเป็นแม่น้ำนานาชาตินี่
ครับ
ก็ไหลมาตามธรรมชาติขึ้นลงตามธรรมชาติแต่ปรากฏว่าช่วงหลังหลังจากจีนสร้างเขื่อนเนี่ย
อืม
คือจีนนี่สร้างเขื่อนกั้นในแม่น้ำโขงที่ผ่านประเทศจีนของเขาเนี่ยนะครับหลายเขื่อนมาก
ครับ คือแปลว่าถ้าเกิดว่ามีฝนฟ้าตกลงมาเนี่ย ประโยชน์จากน้ำที่ได้รับเนี่ย จีนเอาไปใช้ก่อน
ครับและที่สำคัญก็คือการบริหารจัดการน้ำ
ครับ
ในแม่น้ำโขงเนี่ยมันกลายเป็นจีนเนี่ยเป็นคนมีอำนาจตัดสินใจจะกักน้ำไว้จะปล่อยน้ำมากปล่อยน้ำน้อยคือพูดง่ายๆจีนกำลังทำให้แม่น้ำโขงเนี่ยเป็นเหมือนคลองประปา
อา ครับ อืม อืม ครับ
คือจะเปิดน้ำก็เปิดได้
อา
อาจะกักไว้เก็บก็กักได้
ครับ อืม
ใช้ผลิตไฟฟ้าใช้ผลิตอะไรของเขาเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็มีผลกระทบกับเราที่อยู่ทางกลางน้ำหรือท้ายน้ำมาถูกไหมฮะถ้าเขาปล่อยน้ำมาเยอะโอ้น้ำมันก็ทะลักเออล้นแล้วเราก็บริหารจัดการยังไงระบบนิเวศอะไรเป็นยังไงสถานการณ์เรื่องน้ำท่วมเนี่ยก็จะมีปัญหา
ครับ อาครับ ครับ อืม ครับ ครับ
เพราะล่าสุดอย่างที่เชียงรายเดี๋ยวจะมีอัปเดตข่าวให้ว่า
อา ครับ
จะมีผลกระทบต่อการปล่อยน้ำมากขึ้นของจีนอะไรยังไงตอนนี้เขากำลังเตรียมระวังกันอยู่
อืม อา
เอออันนี้น่าสนใจ
ครับ เนื่องจากว่าพอเป็นคนละประเทศเนี่ยการติดต่อประสานงานติดต่อสื่อสารว่า
นะฮะ
เอ๊ะจะปล่อยจะอย่างไรเนี่ยนะครับ
อืม ฮะ
ก็มีช่องโหว่แน่นอน
ใช่ครับแล้วสำคัญกว่าการติดต่อประสานก็คือเรื่องการตัดสินใจผลประโยชน์
อา ครับ อืม
คือจีนเขาก็ต้องตัดสินใจผลประโยชน์สูงสุดของคนของเขาถูกไหม
ถ้าเกิดว่าน้ำเขามากเขื่อนเขาจะไม่ไหว
เออ
ยังไงเขาก็ต้องปล่อย
ใช่ครับ
อา
แต่เราเนี่ยก็ต้องคุ้มครองดูแลคนของเราพ
ครับ
ี่น้องประชาชนของเราว่าเอ้ยทำยังไงอะให้พี่น้องประชาชนของเราปลอดภัยหนึ่งและได้รับผลกระทบน้อยที่สุด
ครับ อา
อันนี้ก็เป็นปัญหากัน
ครับ
อื แล้วลองดูสถานการณ์น้ำท่วมเป็นไงบ้างฮะ
ครับสถานการณ์ล่าสุดบริเวณชายแดนไทยพม่าที่ตำบลเวียงพางคำแล้วก็ตำบลแม่สายอำเภอแม่สายกับจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศพม่าตอนนี้วิกฤตตลอดทั้งวันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะหลังจากที่น้ำป่านี่ก็ทะลักลงมาจากภูเขาแล้วก็ท่วมตลาดแล้วก็ถนนก่อนถึงชายแดนตลอดแนวเลยนะฮะลงลดระดับลงในช่วงบ่ายเมื่อวานนี้แต่ปรากฏว่าสายน้ำที่ไหลมาจากพม่าเนี่ยก็เพิ่มระดับสูงขึ้นมาอีกโดยไม่มีเหตุผลก็เข้าท่วมชุมชนริมฝั่งเนี่ยจมหลังคานะฮะระดับน้ำริมฝั่งเนี่ยก็ลึกตั้งแต่ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า เมตรโดยเฉพาะตลาดสายลมจอยเนี่ยชุมชนไม่ลุงขนและก็ชุมชนเหมืองแดงเนี่ยก็พบว่าน้ำเนี่ยขยายวงเข้าท่วมอย่างรวดเร็วชาวบ้านก็เก็บข้าวเก็บของขึ้นที่สูงเนี่ยไม่ทันเสียหายกันทั่วหน้านะฮะ
อืม อืม
ฝั่งของท่าขี้เหล็กที่พม่าเนี่ยปรากฏว่าภายในตลาดท่าล้อเนี่ยรถยนต์รถจักรยานยนต์ข้าวของเครื่องใช้เนี่ยถูกน้ำท่วมทั้งหมดเพราะว่าน้ำเนี่ยสูงเร็วเกินไปไม่สามารถเคลื่อนเคลื่อนย้ายได้ทันนะฮะ
ครับ
แล้วก็น้ำที่ไหลเชี่ยวเนี่ยก็ยังมีท่อนซุงแล้วก็เศษไม้เนี่ยตามมาเป็นจำนวนมากส่วนหนึ่งเนี่ยก็ชนกับเสาสะพานก็สนั่นหวั่นไหวไปหมดนะฮะทำให้เจ้าหน้าที่ทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งพม่าเนี่ยต้องทำการปิดพรมแดนชั่วคราวเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายเพราะโครงสร้างของสะพานเนี่ยชำรุดมาก่อนหน้านี้ก็การเข้าออกชายแดนก็ยุตินะครับพอระดับน้ำเริ่มลดลงก็เปิดทำการตามปกติตอนนี้โอ้โหเสียหายอย่างหนักเลยนะฮะส่วนด้านแม่จันเองเนี่ยนะครับก็
ครับ
ผ่านชุมชนหนาแน่นเหมือนกันน้ำเนี่ยนะฮะแล้วก็เทศบาลกับตำรวจเนี่ยก็ต้องปิดเส้นทางจราจรบนถนนบางสาย เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือคนที่ตกค้างอยู่ภายในก็ผู้สูงอายุให้ออกมาห่างจากทางจุดอันตรายนะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามจากทางหัวหน้าปภจังหวัดเชียงรายคุณสว่างม่อมดีตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณสว่างครับ
ครับ สวัสดีครับครับสวัสดี
ครับ ฮะ
ครับ
ครับคุณสว่างครับสถานการณ์ล่าสุดนะครับของบริเวณแม่สายแล้วก็แม่จันนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับเนื่องจากสถานการณ์เมื่อวานนะฮะเกิดฝนตกติดต่อกันตลอดนะฮะทั้งคืนแล้วก็มาช่วงเช้านะฮะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากนะฮะเข้าท่วมอยู่ทั้งหมดห้าอำเภอของจังหวัดเชียงราย
ครับ ครับ
ครับส่วนใหญ่ที่ท่วมพื้นที่เศรษฐกิจต่างๆก็คือของอำเภอแม่จันและก็อำเภอแม่สายซึ่งค่อนข้างจะมีความเสียหายพอสมควร
ครับ
นะฮะขณะที่น้ำแม่สายขึ้นอย่างรวดเร็ว
ครับ
ครับขณะเดียวกันก็มีท่อนสูงท่อนอะไรมาปิดขวางทางน้ำช่วงสะพาน ด่านท่าขี้เหล็กนะครับ
ครับ
ก็มีท่านนายอำเภอมีอปพลมีหน่วยงานต่างๆหน่วยทหารนะครับรปครถของปภต่างๆเข้าไปให้ความช่วยเหลือโดยเอารถแมคโครนะครับเปิดทางน้ำให้น้ำไหลสะดวก นะครับช่วงนี้ขณะนี้ก็ระดับน้ำอยู่ในค่อนข้างจะภาวะจะเข้าสภาวะปกติแล้วนะครับ
ครับ
ขณะนี้ชาวบ้านก็ได้ทำความสะอาดบ้านเรือนนะครับซึ่งดินพามากับดินโคลนถล่มนะครับขณะนี้ทางเทศบาลทางหน่วยงานต่างๆก็ใช้รถน้ำนะครับล้างทำความสะอาดเพื่อที่จะให้คืนสู่สภาพปกติโดยเร็วนะครับใช่ครับ
อืม ครับ คือน้ำที่มาเมื่อวานนี้เนี่ยตกลงก็คือเป็นน้ำป่าถูกต้องไหมฮะ
เป็นเป็นน้ำป่าครับใช่ครับ
ครับนะฮะแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งที่ทางเชียงแสนเนี่ยเห็นบอกว่าก็หนักอยู่เหมือนกัน
ครับเชียงแสนก็มีพอสมควรครับเชียงแสนแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับของเชียงแสนนะฮะ
ครับฮะ
นะครับ
จากการรายงานข่าวของเชียงแสนเนี่ยนะฮะบอกว่าก็เป็นทางเขื่อนของทางจีนเนี่ยที่ปล่อยน้ำเพิ่มเข้ามาตอนนี้เรามีการประสานงานกับทางจีนไหมครับว่าเอ๊ะปล่อยน้ำอย่างไรจะกระทบทางเราอย่างไร
ครับการการประสานข้อมูลค่อนข้างจะยาก
ครับ
นิดนึงนะฮะซึ่งการการที่จะรู้ข้อมูลเนี่ยก็ทางกรมเจ้าท่านะฮะของ
ครับ
ภูมิภาคของสาขาเชียงของเนี่ยก็ได้มีหนังสือแจ้งให้ทางอำเภอเชียงแสนเชียงของเวียงแก่นนะฮะเฝ้าระวังในเรื่องของจีนนะครับซึ่งฝนตกหนักในประเทศจีนตอนเหนือเนี่ยตอนใต้เนี่ยค่อนข้างจะมากนะครับปริมาณน้ำ ในเขื่อนค่อนข้างจะขึ้นอย่างรวดเร็ว
ครับ
นะครับก็จึงทำให้ให้รับแจ้งภายในว่า จีนเนี่ยจะต้องเร่งปล่อยระบายน้ำนะครับที่ที่เขื่อนสิงหงนะครับ
ครับ
หรือเชียงรุ้งเวียงเชียงรุ้งในสองปันนาเนี่ยจะเร่งระบายน้ำตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่สิบนะครับ
ครับ
ซึ่งท่านท่านผอ.ท่านก็แจ้งให้ทางเชียงแสนเชียงของเฝ้าระวังนะครับขณะนี้น้ำ คาดว่าจะมาถึงวันวันที่เจ็ดของวันนี้นะครับแต่
ครับ
ขณะนี้ได้เช็คไปแล้วสะพานลอดน้ำโขงยังอยู่ที่ที่ภาวะปกติอยู่ค่อนข้างว่าจะช่วงบ่ายๆนะครับนะฮะตอนนี้อยู่ที่ระดับที่สี่เมตรหกสิบนะครับขณะที่ตลิ่งที่ระดับล้นตลิ่งอยู่ที่แปดอยู่ที่เก้าเมตรนะครับ
ครับ
ถ้าถ้าถ้าปล่อยมาเต็มที่ก็อาจจะอยู่ที่ระหว่างเจ็ดเมตรหกสิบนะครับก็อาจจะไม่ ล้นตลิ่งนะครับแต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทก็ต้องให้แจ้งเตือนประชาชนในเขตบริเวณ ริมน้ำหรือริมโขงหรืออำเภอต่างๆที่รับผิดชอบข้างๆเนี่ยแจ้งเตือนประชาชนให้เตรียมเฝ้าระมัดระวังและฟังข่าวอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับ ฮะคือลักษณะ
ส่วนส่วนผลกระทบส่วนผลกระทบก็จะมีบ้างในเรื่องของปริมาณน้ำน้ำกกน้ำอิงนะครับหรือแม่น้ำน้ำหงาวที่จะไหลลงสู่น้ำโขงหรือน้ำสาขาต่างๆที่จะไหลลงสู่น้ำโขงเนี่ยอาจจะมีการเอ่อล้นกลับเข้าไปบ้าง
ครับ
เนื่องจากถ้าถ้ามีปริมาณปล่อยมาถึง เก้าพัน จริงๆเนี่ยนะฮะ แต่เป็นนี้เพียงแต่ว่าเราได้รับข่าวจากวงในเท่านั้นเพียงแต่ว่าเราก็เตือนประชาชนก่อนเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความประมาทขึ้นมานะครับเราก็ต้องแจ้งเตือนให้ความระมัดระวังเตือนประชาชนให้ทราบก่อนล่วงหน้า
ครับ
นะครับนะครับ
คือก่อนที่เขาจะปล่อยมาหรือว่าอย่างไรเนี่ยนะฮะผลกระทบจากเราเนี่ยนะครับเราสามารถแจ้งกลับเข้าไปได้ไหมฮะโดยทางผอ.เจ้าท่าเนี่ยฮะว่ามันมากไปแล้วมันยังไงแล้วทำให้เราผลกระทบอย่างไรเนี่ยฮะ
ครับแล้วก็ก็แจ้งไปส่วนใหญ่ก็จะมีคณะกรรมการลุ่มน้ำอยู่นะครับ
ครับ
ของ เอ็ม อาร์ ซี หรือไม่ของ เจ ซี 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 บี อะไรต่างๆนะครับเขาก็จะมีคณะกรรมการอยู่ต้องผ่านคณะกรรมการชุดนี้ไปนะครับ
ครับ อืม
แต่นี้ทั้งนี้เราก็ อีกอย่างหนึ่งเราก็ได้ รับความร่วมมือจากจีนค่อนข้างจะน้อยพอสมควรนะฮะแล้วเรา
ครับ
ทางเราก็เฝ้าระวังไว้ก่อนนะครับเพียงแต่ว่าได้ได้ข่าวจากผู้เดินเรือบ้างผู้เรือต่างบ้างแล้วก็ทางสำนักเจ้าท่าบ้างเราเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของเรานะครับเราก็เตรียมความพร้อมไปก่อนล่วงหน้านะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความสูญเสียไปในในระดับหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ ฮะฮะครับสุดท้ายที่กลับมาที่เรื่องของน้ำป่า อีกสักนิดหนึ่งนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวที่บอกว่าน้ำป่าเนี่ยก็พัดอาจารย์
ครับ
เอ่อ จนเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ หลังจากนี้อันตรายจากน้ำป่าที่เกิดขึ้นบริเวณทั้งแม่สายแม่จันทั้งเชียงรายทั้งหมดเนี่ยยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกไหมฮะ
ครับ ครับต้องต้องต้องรายงานให้ท่าน ฟังทราบก่อนนะครับขณะนี้พื้นที่ของจังหวัดเชียงรายเนี่ยค่อนข้างจะเสี่ยงอันตราย
ครับ
แทบทุกพื้นที่เพราะว่ามันลักษณะของป่าไม้หมดไปนะมีลักษณะของพื้นที่เขาก็ค่อนข้างจะ เป็นมากส่วนใหญ่นะครับลักษณะของสารภาพของดินค่อนข้างจะหมดไป
ครับ ฮะ
แต่ขณะนี้เกิดเดียวกันถ้าเกิดฝนตกติดต่อกันหลายวันหรืออัตราการตกค่อนข้างจะมากและก็ในช่วงเวลาไม่กี่นาทีเกิดปริมาณน้ำฝน ห้าสิบถึงหกสิบ มิลลิเมตรเนี่ยก็อาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากได้นะฮะขณะช่วงเนี้ย
ครับ
ดินได้อุ้มน้ำมากพอสมควรแต่นี่ฝนตกปริมาณไม่มากก็อาจจะน้ำป่าไหลหลากหรืออาจจะพาดินโคลนถล่มลงมาได้นะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันทางหน่วยงานทางราชการต่างๆท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็เป็นห่วงเป็นใยประชาชนจะให้แจ้งเตือนนะฮะประชาชนแจ้งเตือนทางอำเภอหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เฝ้าระวังนะครับให้เตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนนะครับ
ครับ
ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
ครับ เอาละครับ วันนี้ขอบคุณคุณสว่างนะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับครับครับ
ครับ คุณสว่างม่อมดีนะครับ หัวหน้าปภจากเชียงรายนะฮะ โอ้ คาดเดาไม่ได้ ทางน้ำป่าที่มาก็คาดเดาไม่ได้
ครับ ครับ
การที่จีนจะปล่อยน้ำออกมาเนี่ยนะฮะ ก็คาดเดาไม่ได้ ก็คือต้องไปรู้เอาจากคนเดินเรือบ้าง
ครับ
ทางเจ้าท่าบ้าง
เเรื่องน้ำป่าไหลหลากนี่เป็นเรื่องที่อันตรายนะครับ
อ่า ครับ
เพราะว่าช่วงเวลาแป๊บเดียวเนี่ยน้ำมันจะล้นทะลักขึ้นมาแบบเออล้นแล้วก็ข้นคลัก
ครับ อืม
มีดินมีอะไรไหลลงมาน่ากลัวมากเดี๋ยวจะมีคลิปมาให้ดูเป็นสถานการณ์ที่อยู่ๆเนี่ยน้ำมันมาแบบเยอะมาก
ครับอ่า ครับ ครับ
จนถึงขั้นเคลื่อนรถไม่ทันนะอ่าเดี๋ยวถ้าคลิปพร้อมก็เปิดเลยนะครับไม่ต้องเอาเสียงก็ได้
อืม ครับ อ่า
เออเป็นภาพที่นี่นี่นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อวานนี่เอง
ครับ
เห็นไหมฮะคือมันมาเร็วมากอะ
ครับ นี่
แล้วในเสียงเนี่ย
นี่กรุง อ่า ประเทศไทยเหรอฮะ
ที่ที่แม่สาย
อ๋อ ครับ
เนี่ย ชาวบ้านเขาตะโกนเลยบอกว่าเฮ้ยไม่ไปไปแล้วไม่เอาแล้ว
ครับ
คือบางคนยังห่วงสมบัติ
อ่า อ่าอ่า
เออยังห่วงอยู่แล้วคิดว่าห่วงรถห่วงของห่วงอะไร
ครับ
แต่ดูสิดูสภาพน้ำนะฮะที่เอามาให้ดูเนี่ยให้ดูสภาพน้ำเพราะพี่น้องประชาชนจำนวนมากเนี่ยก็อยู่ในเมือง
ฮะ ครับ ครับ
จะไม่ค่อยได้ได้เห็นว่าสภาวะมันน่ากลัวขนาดไหน
ครับ
เนี่ยคือเมื่อมันมาแล้วเนี่ยมันล้นทะลักเออล้นขึ้นมาแล้วดูความข้นคลัก
ครับ
ความแรงของกระแสน้ำเนี่ย
อ่า
มันน่ากลัว
เออ
เออนี่ที่แม่สายที่เชียงราย
ครับเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆเลยนะฮะ
เออน่าจะเป็นบ้านผาหมีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับ
อันนี้เอามาจากโซเชียลมีเดียนะครับที่เขาโพสต์กัน
โอ้โห นี่คือถ้าเกิดว่าคนลงไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็พัดนะฮะคือไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะฮะ
อืม อ่าถ้าไปไม่ทันนะถ้าหนีไม่ทันนะ นะฮะ
โอ
อันนี้ก็เป็น้ที่เชียงรายสถานการณ์
ครับ
ก็มีน่าเป็นห่วงอยู่หลายอำเภอและอีกประเด็นหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาอย่างเมื่อสักครู่ที่คุยไปแล้วก็คือ
ครับ ครับ
น้ำแม่โขงใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
น้ำแม่โขงเนี่ยมันจะมีปัญหาก็เพราะว่าเขื่อนของจีน
ครับ
ที่กักขวางแม่น้ำโขงไว้เนี่ยเขาจะมีการเปิดน้ำปล่อยน้ำคุณวีรศักดิ์สิริสิทธิ์นายอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับได้เปิดเผย
อืม
ว่าทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคเชียงรายประสานจากคนได้รับการประสานจากคนประจำเรือสินค้าจีนบอกว่าช่วงนี้บริเวณลุ่มแม่น้ำล้านช้างหรือว่าแม่น้ำโขงนี่แหละในเขตประเทศจีนเกิดฝนตกหนักทำให้เขื่อนในเมืองจิ่งหงประเทศจีนมีอัตราน้ำเพิ่มขึ้นอย่างมาก ดังนั้น ก็จะมีการระบายน้ำออกจากเขื่อนมากกว่าเดิม เกือบ แปดพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที มันจะทำให้ระดับแม่น้ำโขงสูงขึ้นโดยมวลน้ำเนี่ยจะไหลมาถึงเชียงแสนประมาณวันที่เจ็ดกันยายน ก็จะมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ อาจจะส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนราษฎรและไร่นา พื้นที่เกษตรที่อยู่ริมแม่น้ำโขงอำเภอเชียงแสน ก็เลยต้องระมัดระวังประสานไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ออกเสียงตามสายให้กับราษฎรในพื้นที่ทราบเพื่อป้องกัน นี่นี่สถานการณ์นะครับคือพอเริ่มปล่อยน้ำจากจีนเนี่ยกว่าจะมาถึงที่เชียงแสนเนี่ยเขาก็คาดว่าจะใช้เวลาพอสมควร แล้วรอกแรกเนี่ยก็จะมาถึงเมื่อวานนี้
ครับ
ก็อย่างที่อัปเดตสถานการณ์ไปแล้วเมื่อสักครู่ว่ามันมาจริงๆมันก็มีเพิ่มขึ้นมานะครับนอกจากนี้เรื่องเขื่อนในแม่น้ำโขงในประเทศจีนเนี่ย ที่น่าสนใจก็คือ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันมีอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวลองไปดู
ครับ อืม
ลองไปดู เอ่อเป็นภาพกราฟิกนี้เป็นแผนที่จะทำให้เห็นว่ามีเขื่อนอยู่เยอะแค่ไหนที่กั้นแม่น้ำโขงในประเทศจีนเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนม่านวาน เขื่อนต้าเฉาซาน เขื่อนเซี่ยวหวาน เขื่อนจิงหง
จึงหงที่ปล่อยเนี่ยนะฮะอ่า
ครับคือมันจะเหนือจิงหงขึ้นไปเนี่ยมันก็จะมีอีกหลายเขื่อน
ก็มีอีก ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะสั่งสมกันมาเขื่อนบนปล่อยเขื่อนล่างก็ต้องปล่อย
อืม ครับ
เขื่อนล่างปล่อยเขื่อนล่างลงมากว่าก็ต้องปล่อย
ก็ต้องปล่อยอีกอ่า
ความซวยก็จะมาตกกับคนที่อยู่ล่างลงมาเพราะน้ำมันจะสั่งสมสั่งสมไหลลงมา
ครับ
นี่แหละครับจะเห็นว่าแม่น้ำโขงเนี่ยไหลขึ้นไปที่จีน
ครับ
ในพื้นที่เขตของจีนเนี่ยก็จะมีเขื่อนกั้นอยู่หลายเขื่อนหลายเขื่อนหลายเขื่อน
ครับ
ประเทศเราที่กระทบก็คือแถวเชียงแสนแถวเชียงของ
ครับ อ่า
อ่าแถวพี่น้องแถวนั้น
ลาวนี่ก็ต้องโดนด้วยนะฮะ
เดี๋ยวดาวก็ต้องมีข่าวเรื่องพวกนี้
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเราดูตรงนี้เราจะเห็นเลยว่าโอ้นี่มันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่เป็นทอดไปเลยนะ
ครับ
ก็ต้องระมัดระวังนะครับทางคุณทรงกฎดวงหาคลังผอ.สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเชียงรายเนี่ยบอกว่าเขื่อนจิ่งหง ของทางจีน ได้มีการปล่อยน้ำเพิ่มขึ้น เป็น แปดพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีคือเพิ่มขึ้นอีก แปดพัน ลูกบาศก์เมตรเพิ่มขึ้นเป็น เก้าพัน ลูกบาศก์เมตรอ่าเพราะฉะนั้น น้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยมันจะสูงขึ้นอีกสามเมตรโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ
ครับ
เพิ่มขึ้นอีกสามเมตรนะครับระดับน้ำตอนนี้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดหกสอง เมตร ระดับน้ำล้นตลิ่งอยู่ที่ แปดจุดห้า เมตร
โอ้ นี่ใกล้มากนะฮะ
ถ้ามันสูงขึ้นอีกสามเมตรอย่างที่พูดเนี่ยโอ้โห
ครับ
เป็นเจ็ดเมตรอ่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าผิดพลาดขึ้นมาปล่อยมาเยอะกว่านั้น
ใช่สิฮะ
น้ำมามากกว่านั้น ก็ต้องล้นตลิ่งนะฮะ
โอ้โห พี่น้องต้องระมัดระวังนะครับก็อย่าประมาทนี่เป็นสถานการณ์น้ำแม่น้ำโขงนะครับคุณสมชายแสวงการก็โพสต์เรื่องนี้
ครับ ครับ อืม
คุณสมชายแสวงการบอกว่าน่าเป็นห่วงพี่น้องริมโขงครับต้องตรวจสอบข่าวเพิ่มเป็นระยะระยะคงต้องเตรียมรับมือกันครับข่าวว่าจีนเปิดน้ำเขื่อนทุกเขื่อน เหนือผูเออร์ตั้งแต่สี่กันยาเป็นต้นไปคือเขาเริ่มเปิดตอนนู้นมันก็จะเริ่มกระทบเราตอนนี้
ครับ ฮะ
เหนือเขื่อนทุกตัวของจีนรวมทั้งเขื่อนเชียงรุ้งคาดว่ามวลน้ำมหาศาลจะมาถึงเชียงแสนเชียงของและใกล้เคียงไม่เกินวันที่เจ็ดขอให้ระวังเรือผูกให้แน่นหนาด้วย หากมาจริงเตรียมพร้อมเผื่อไว้เพราะน้ำสายน้ำกกน้ำอิงน้ำจันน้ำคำน้ำลาวน้ำกรเชียงรายเป็นเมืองแห่งเจ็ดสายน้ำ มีแม่น้ำไหลแทงตะวันไปสู่แม่น้ำโขงทั้งเจ็ดสายน้ำจะเอ่อล้นตลิ่งไปสู่แม่น้ำโขงไม่ได้คือพอน้ำโขงเพิ่มน้ำที่จะไหลออกโขงมันก็ออกไม่ได้นึกออกไหมฮะมันก็จะเอ่อท่วมในลำน้ำสาขาที่จะไหลไปออกโขงเนี่ยมันออกไม่ได้มันก็จะเอ่อท่วมพื้นที่
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแม่จันแม่สายเชียงของเทิงพญาเมงลายอำเภอเมืองเชียงราย อันเนี้ยให้ระมัดระวัง
ครับ
อ่าเราจะเห็นภาพรวมว่าเกิดอะไรขึ้น
ฮะครับที่สุโขทัยก็ยังหนักอยู่นะฮะล่าสุดเองเนี่ยทางสุโขทัยก็มีน้ำที่ทะลักเข้าถนนในหมู่บ้านแล้วถนนนี้ก็ตัดขาดนะฮะ
ครับ
โอ้หลายพื้นที่เลยนะฮะความคืบหน้าล่าสุดที่สุโขทัยเนี่ยนะครับทางผู้บังคับการจังหวัดทหารบกพิษณุโลกก็นำกำลังทหารเข้าช่วยเหลือชาวบ้านพื้นที่หมู่ที่สองตำบลบ้านนาอำเภอศรีสำโรงสุโขทัยอย่างเร่งด่วนนะฮะ ขณะที่ถนนในหมู่บ้านก็ตั้งอยู่ริมน้ำยมเนี่ยก็ถูกน้ำกัดเซาะจนถนนขาดยาวแล้วก็น้ำเนี่ยไหลทะลักเข้าทั่วหมู่บ้านสูงกว่าสองเมตรชาวบ้านนี่ต้องรีบขนของขึ้นที่สูงนะครับแล้วก็ทหารก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็เอาไม้ยูคาเนี่ยมาตอก ตอกทำเป็นคันกั้นน้ำไม่ให้น้ำเนี่ยกัดเซาะจนถนนขาดเพิ่มแต่ว่าความแรงเนี่ยนะฮะก็ยังน้ำยังไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่ขวางทางน้ำอีกสองหลังนะครับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีชาวบ้านอาศัยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าครอบครัวแล้วก็เมื่อสามวันที่ผ่านมาน้ำในแม่น้ำยมเนี่ยก็ไหลเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็เข้าท่วมพื้นที่ตำบลวัดเกาะอำเภอศรีสำโรงแล้วก็ไหลท่วมพื้นที่หมู่ที่สองตำบลบ้านนาซึ่งก็เป็นพื้นที่ติดต่อกันนะฮะตอนนี้ระดับน้ำก็สูงขึ้นจนท่วมทางเข้าออกหมู่บ้านชาวบ้านก็ต้องตัดขาดจากโลกภายนอกเพราะว่าน้ำเนี่ยสูงสองเมตรนะฮะ
ครับ
ต้องใช้เรือสัญจรไปมาอย่างเดียวนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายวันนี้เมื่อวานนี้นะฮะก็กัดเซาะถนนกลางหมู่บ้านก็เกิดการทรุดตัวแล้วก็น้ำเนี่ย พัดขาดไปอีกนะครับแล้วก็ไหลทั่วหมู่บ้านเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยคุณปิติแก้วสลับศรีนะครับตอนนี้อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับท่านรองครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดนะครับที่สุโขทัยโดยเฉพาะยิ่งตำบลบ้านนานี่เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับตอนนี้ทั้งบ้านนาและวัดเกาะซึ่งอยู่ในเขตอำเภอศรีสำโรงนะครับ
ครับ
น้ำท่วมเดือดร้อนประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ครัวเรือนครับ
ครับ
นะครับขณะนี้แต่ว่าแต่ว่าวันนี้เช้าวันนี้ปริมาณน้ำในลำน้ำยมเริ่มลดตัวลงแล้วนะครับ
ครับ
เริ่มลดตัวลงแล้วจากเดิมเนี่ยไหลบ่าจากบริเวณหาดสะพานจันทร์ประมาณแปดร้อยนะครับตอนนี้ลดเหลือหกร้อยนะครับหกร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับทำให้พื้นถนนแถวแถววัดเกาะเริ่มใช้พื้นผิวจราจรได้แล้วนะครับเหลือประมาณสัก
ครับ ฮะ ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะครับน้ำเหลือปริมาณน้ำท่วมไม่มากแล้วครับ
อืม ครับ ฮะ ฮะมี
ตอนนี้จังหวัดเราก็อยู่ระหว่างการที่ เร่งระดมในเรื่องของแจกถุงยังชีพจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์แล้วก็จาก หลายๆหน่วยงานครับ
ครับนะฮะเนื่องจากปริมาณฝนตอนนี้เนี่ยนะครับมันก็ยังไม่ลดลงนะครับท่านรองผู้ว่ามีแนวโน้มว่าน้ำยมเองเนี่ยจะกลับมาสูงอีกครั้งหนึ่งไหมฮะ
ครับอีกสองวันครับ
ครับ
น้ำจากห้วยสักจังหวัดแพร่นะครับจะไหลมาถึงสุโขทัยอีกประมาณเก้าร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ครับ
ครับตรงนั้นจะมาเพิ่มมวลน้ำแต่คิดว่าวันนี้เราจังหวัดเองเราพยายามไล่น้ำเร่งให้ระบายให้เร็วที่สุดนะครับโดยเกิดโดยการเปิดถนนนะครับแล้วก็เปิดคันกั้นน้ำต่างๆให้ไหลบ่าออกไปตามทุ่งแล้วก็ลงสู่น้ำยมตอนล่างของจังหวัดสุโขทัยให้เร็วที่สุดก็คิดว่าสามารถจะรับได้ครับรับน้ำใหม่ได้ครับ
ครับก็แปลว่าหลังจากนี้เนี่ยนะฮะทางจังหวัดเองทุกภาคส่วนเนี่ยก็จะเข้าไปช่วยกันดูแลชาวบ้านที่เหลือทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับตอนนี้ตอนนี้เหลือของการช่วยเหลือแล้วครับ
ครับ
การฟื้นฟูช่วยเหลือในช่วงน้ำลดนะครับ
อ่
ครับนะฮะ
ครับ
า
ครับแต่ว่าถนนที่ขาดไปนี่หลังจากนี้ก็ซ่อมแซมใหม่
ครับ ก็ต้องครับใช่ครับตอนนี้วันนี้ให้ทางอำเภอสำรวจนะครับสาธารณูปโภคสาธารณูปการสิ่งถนนสาธารณะต่างๆที่ชำรุดเสียหายพร้อมทั้ง
ครับ
โรงเรียนต่างๆถ้ายังมีน้ำท่วมขังอยู่ก็ขอให้ปิดโรงเรียนซึ่งมีอยู่สองแห่งที่ในเขตพื้นที่ประถมศึกษาเขตสองครับ
ครับฮะแปลว่าชาวบ้านทั้งหมดนะฮะทั้งทางบ้านนาแล้วก็วัดเกาะเองเนี่ยตอนนี้มีอาหารเครื่องดื่มพร้อมนะฮะ
ครับตอนนี้มูลนิธิราชประชากำลังมาแจก ถุงยังชีพอยู่ตอนนี้นะครับขณะนี้เลยฮะแล้วก็เดี๋ยวช่วงเที่ยงก็ทางของ
ครับ
พระวรชายาครับของสายรักแห่งครอบครัวก็จะมีผู้แทนพระองค์มาครับ
ครับอ๋อเอาละครับเราตรวจสอบเพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับครับครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ ครับคุณปิติแก้วสลับศรีนะฮะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ครับอยู่ในช่วงฟื้นฟู
อ่า ครับใช่ฮะ
ที่ ที่น่าชื่นใจก็คือความช่วยเหลือ
ครับ
พอเกิดปัญหาปุ๊บก็มีความช่วยเหลือไปนะครับ
อืม
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์
ครับ
โอ้โหนี่ไปถึงตลอดเลยนะ
อืม
แล้วก็ทหาร
ครับ
แล้วก็ผู้ว่าอ่านี่ที่ต้องรับผิดชอบในพื้นที่อยู่แล้ว
อ่า เมื่อวานนี้ที่บ้านนาเนี่ยนะฮะคุณอภิสิทธิ์นะครับประธานของมูลนิธิหม่อมราชวงศ์เสนีเนี่ยนะฮะ
ไปในนามประธานมูลนิธิ
ก็ไปใช่ครับอ่าแล้วก็ไปแจกถุงยังชีพอืมนะฮะ
อืม ฮะ อ่ะพอมีน้ำท่วมนี่ก็ถึงกัน
ใช่
ที่เรามารายงานทั้งหมดประมวลให้เห็นเนี่ยนะครับหลายจังหวัดเชียงราย สุโขทัย
ครับ
อุตรดิตถ์ก็มีพิษณุโลกก็มีนครสวรรค์ก็มีแต่สถานการณ์ภาพรวมเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ภาพรวมเนี่ยมันยังไม่ร้ายแรงเท่าที่เราเคยเจอ
ใช่
แต่ความรู้สึกของคนไทยจำนวนมากรู้สึกว่าคือยังขยาดอยู่
อา
พอเห็นข่าวน้ำท่วมก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันขนาดไหนแล้วอยากรู้เพราะนั้นเราก็อัปเดตให้ดูอัปเดตให้ให้รู้
ครับ นะฮะ ครับ ครับ
แต่ประเมินให้ฟังว่ามันยังห่างไกลกับที่เราเคยเจอ
ครับ
หลังจากประมวลสถานการณ์แล้วนะครับรวมถึงที่กรุงเทพมหานครด้วยเมื่อวานนี้นะครับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหลังจากที่รอดจากคดีใบเหลือง
ครับ
อ่าก็กลับมาทำหน้าที่และหน้าที่แรกเลยก็คือที่รออยู่ก็คือเรื่องการบริหารจัดการน้ำปัญหาน้ำว่ามันจะท่วมกรุงเทพไหมนะครับเมื่อวานนี้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ก็ได้ประชุมกับทีมงานเพื่อเตรียมความพร้อมการแก้ปัญหาน้ำท่วมร่วมกับคณะผู้บริหารกทมนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณนินนาถชลิตานนท์ปลัดกทมก็มีการพูดคุยกันประเมินสถานการณ์กันเพราะว่ามันมีภาวะฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับแล้วก็กรมอุตุก็ยังบอกว่าจะมีฝนตกหนักอีกนะครับเพราะฉะนั้นกทมก็เตรียมพร้อมไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำหนึ่งร้อยสิบหกแห่งประตูระบายน้ำสองร้อยสิบเจ็ดแห่งบ่อสูบน้ำสองร้อยยี่สิบสองแห่งอุโมงค์ระบายน้ำเจ็ดแห่งคือตรวจสอบให้หมดเตรียมความพร้อมและประเมินสถานการณ์แล้วเนี่ยทางหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรก็ให้ความมั่นใจนะครับบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่น่าเป็นห่วง
ครับ
เพราะว่าประเมินแล้วเนี่ยนะครับประเมินไปถึงสัปดาห์หน้าด้วยเนี่ยจะมีปริมาณน้ำไหลผ่านกรุงเทพเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีถามว่ามันเยอะไหมมันยังไม่เยอะเพราะสามารถรับมือได้ถึง สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็คือแค่ประมาณครึ่งหนึ่งของที่รับมือได้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นยังพอได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในกรุงเทพก็ยังไม่ต้องเป็นห่วงแต่แน่นอนถ้าเกิดฝนมันตกหนักเนี่ยอันนี้ต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดมันฝนตกหนักเนี่ยนะ
ครับ อืม
มันจะมีน้ำขังนึกออกไหมฮะ
ใช่ครับครับ
จะมีน้ำขังอยู่ประมาณกี่ชั่วโมงก็ว่ากันไป
อืม
ถ้ามันขังนานๆเนี่ยก็โทรไปต่อว่าเขา
ครับ อา ครับ
ในในพื้นที่ไหนนะอันนี้พูดกันตรงนะ
ใช่ครับ
ถ้ามันขังนานเกินเนี่ยก็ต่อว่ากัน
ครับ คือสาเหตุที่ขังเนี่ย เพราะว่าขยะเนี่ยไปอุดตามรูระบายน้ำนะครับ
เออ แต่มันไม่ใช่น้ำหลากน้ำท่วมอะไรที่น่ากลัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ครับอืม
อ่าเพราะฉะนั้นเข้าใจสภาพความเป็นจริงแล้วก็แก้ปัญหากันนะครับทางกทมก็ดูว่าตื่นตัว
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าท่านไม่ได้ทำงานมา
ห้า เดือน
ห้าเดือน
ใช่ครับ
พอมาสามารถที่จะทำหน้าที่ได้ปุ๊บเรื่องแรกที่เจอเลยก็คือเรื่องน้ำ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งเป็นปัญหาที่หลอกหลอนคนไทยอยู่
อา
อ่านี่แหละฮะสถานการณ์
ครับ ท่านก็เลยทำใช้เลยนะครับ เสาร์ก็ทำ อาทิตย์ท่านก็ทำนะครับ
ครับ
ครับส่วนอีก
ไฟแรง
เจ็ด วันข้างหน้าเนี่ยนะฮะ ฝนยังตกอยู่นะครับ ในเขตกรุงเทพเนี่ยนะครับ ทางกรมอุตุก็บอกว่าประเทศไทยหลังจากนี้มีฝนอยู่ในเกณฑ์กระจายตัวถึงเกือบทั่วไปร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะมีฝนฟ้าคะนองในเกณฑ์เกือบทั่วไป ร้อยละแปดสิบแปลว่ายังไงโดนแน่นะฮะอาทิตย์หน้าเนี่ยนะฮะเป็นผลมาจากทางร่องมรสุมที่พาดผ่านทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับแล้วก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยทั้งตอนบนนะครับมีฝนตกอยู่ในเกณฑ์กระจายทั่วไปเกือบร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบแล้วก็ฝนตกหนักแถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยหนองบัวลำพูชัยภูมิสุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็ตะวันออกก็หนักนะฮะปราจีนบุรีจันทบุรีแล้วก็ตราดด้วยก็ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวเนี่ยระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักแล้วก็ปริมาณฝนที่สะสมนะครับส่วนคลื่นในทะเลอันดามันสูงสองเมตรกรุงเทพฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะฮะ
อ่ะ ครับ
ทางคุณสันติสุขมีอะไรจะเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นน้ำอีกไหมฮะ
ประเด็นนี้ไม่มีแล้วครับเดี๋ยว
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอเบรกก่อน
ช่วงหน้า
อ่า
กลับมาตามเรื่องเศรษฐกิจการเมืองเต็มๆจะมีการเจาะลึกไปกันเรื่องที่เขาคุยกันเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยมีการเปิดเผยว่าปัจจัยที่ทำให้การโกงมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันว่ามันจริงไหมที่เขาพูดกัน
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ
รวมไปถึงเรื่องการเมืองการประชุมสนชการแถลงนโยบายจะยังไงอีกหลายเรื่องจะมาคุยกัน
อืม ครับ อ่า ครับนะฮะงั้นช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งครับ